สองสาวนะครับผม สวยนะครับ เท่ากันเลยนะครับดูนะครับ น้ำทิพย์แล้วก็บัวตองนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เห็น สองสาวนะครับผม สวยนะครับ เท่ากันเลยนะครับดูนะครับ น้ำทิพย์แล้วก็บัวตองนะครับ น้ำทิพย์กี่ปีแล้วควัน สิบเอ็ดปีครับผม น้ำทิพย์สิบเอ็ดปีครับ บัวตองก็สิบสามสิบสี่ปีนะครับ บัวตองจะดู ต่ำๆกว่านะครับผม ดูเตี้ยกว่าแต่ว่ารักกันนะครับมาอยู่ที่นี่ก็รักกันนะครับ ติดกันแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าบัวตองออกไปน้ำทิพย์ก็ร้องหานะครับ คล้ายๆกันนะครับผมเหมือนกันคล้ายๆกันเลย น้ำทิพย์จะเป็นพี่ใหญ่อยู่ในซุ้มนี้นะครับผมเป็นลูกแรก บัวตอง น้ำทิพย์ก็ผสมแล้วได้กี่เดือนแล้ว น้ำทิพย์ผสมสามเดือนแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีมีลาดราวว่า เหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์ มีก้อนแข็งๆขึ้นมาแล้วนะครับ มีก้อนแข็งๆขึ้นมาแล้ว สามเดือนแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ รออีกประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนมั่นใจนะครับ แต่ว่าน้ำทิพย์มีก้อนแข็งๆขึ้นมาแล้ว บัวตองมาอยู่กับน้ำทิพย์ก็คงจะจะหมานเหมือนกันนะครับผมอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันคงจะหมานเหมือนกันนะครับ ซ้ำกันวะ นี่ครับผมกำลังเท่ากันกำลังรัก นะครับผมกำลังดูน่ารักน่าชังเลยนะครับ โอ้เหมือนกันเลยครับอาบน้ำให้กันแล้วนะครับ อาบน้ำให้แล้วก็ ดูครับถูกัน น้ำทิพย์หาหน้ามานี่หน่อย น้ำทิพย์นี่จะรักบัวตองมากกว่านะครับผมติดบัวตอง อ้วนทั้งคู่เลยนะครับผมรุ่นเดียวกันเลย นะครับรุ่นเลี่ยเดียวกันพี่น้องกัน ครับ ถ้ามีแม่พันธุ์ขนาดนี้ สักสามสี่เชือกนี้โอ้สบายเลยนะครับผมถ้าติดทุกเชือกนี้สบายเลยนะครับ กำลังพอดีเลยนะครับ รุ่นนี้กำลังกำลังเป็นแบบเป็นแม่พันธุ์ผสม ถ้าติดทั้งคู่นี้ก็ สุดยอดเลยนะครับ แต่น้ำทิพย์เขาก็มีลุ้นแล้วครับผมสามเดือนแล้วเริ่มเห็นมี มีเต้าขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเห็นมีก้อนขึ้นมาแล้ว ส่วนบัวตองเราก็กำลังได้หกครั้งนะครับ กำลังได้หกครั้งเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้นะครับ แยกกันแล้วไปผูกหลักนะครับ ทางนั้นก็หนุ่มน้อยทวีโชคนะครับ เอาออกจากโรงช้างไปเดินเล่น ในร่มไม้บ้างนะครับ อยู่แต่โรงช้างก็ หงุดหงิดนะครับ ผมพาให้น้องไปเดินร่ม เล่นร่มไม้บ้างนะครับ บัวตองนะครับ ผมทางเจ้าของช้างนะครับ ผมเพศผู้บอกว่า จะเอาอีก สามครั้งนะครับ ให้ครบจำนวนเก้าครั้งนะครับ ให้ครบจำนวนเก้าครั้งเลขมงคลนะครับ ที่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ได้บอกนะครับ ผม เจ้าของช้างก็จะเอาเก้าครั้งนะครับ แต่ก็มีอาการที่ ผิดปกติแล้วนะครับ ผมคือ ครั้งที่ห้านะครับ ครั้งที่ห้าก็เริ่มมี อาการตกมันแล้วบัวตองนะครับ เราผสมได้ห้าครั้งก็เริ่มมีอาการตกมันนะครับ มีอาการตกมันแล้วก็เริ่มเห็นอาการ กินดินนะครับ ผม ช้างเพศเมียกินดินแล้วนะครับบัวตองกินดิน ก็มีลุ้นนะครับ ผม อ้าวทำอะไรทำอะไร สงสัยเย็น เย็นก็อยากจะนอนอยากจะเล่นดินนะครับ เป็นดินทรายด้วยครับเล่นดินนะครับ ผมดูขุดเป็นหลุมนะครับ <coughs> ดูดูกินหญ้านะครับ ดูดูน้ำทิพย์คัน ดูน้ำทิพย์ก็คันนะครับ ครับ <coughs> นี่ก็คุณแม่ดอกเอื้องนะครับ แม่ลูกสาม นะครับ อาบน้ำอยู่นะครับ ก็กำลังผสมอีกแล้วนะครับ ผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่า ติดหรือไม่ติดนะครับ ผสมกับพ่อพันธุ์ที่บัวตองผสมอยู่นะครับซีดอมีโชคนะครับ เขาอ้วนเลยครับผมอ้วนมากเลย คุณแม่ดอกเอื้อง นี่ก็ ลูกชายสุดท้องนะครับผม พายตะวันใน ลูกสุดท้องของแม่ดอกเอื้อง งาขาวงายาว นี่แม่ดอกเอื้อง ตอนนั้นก็เป็นบ้านหนุ่ม บ้านหนุ่มของ บัวตองนะครับ ผมทางนั้นนะครับ บ้านซีดอนมีโชคอยู่ฝั่งนั้นนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ผมเล่นโคลนมอมแมมหมดเลยนะครับ บัวตอง อยู่กับเพื่อนสาวนะครับ ผมน้ำทิพย์ บัวตองเดี๋ยวก็จะโชคดีนะครับ ผมมาอยู่กับ ครอบครัวลูกดกนะครับ ผมก็คงจะ ลูกดกไม่แพ้กับแม่ดอกเอื้องนะครับ ผม ก็ขอให้บัวตองมันหมานๆนะครับ เราก็ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังได้หกครั้ง แล้วก็จะผสมให้ครบเก้าครั้ง เดี๋ยวเราก็ จะได้กลับบ้านนะครับ ผม ก็ดูอาการนะครับ เบื้องต้นไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ก็มีอาการเบื้องต้นก็คือมีตกมันแล้วนะครับ ผม มีตกมันแล้วต้องดูกันอีกนะครับ ไปเรื่อยๆสามเดือนสี่เดือน ถึงจะรู้อาการได้นะครับ โอ้ยาสวยเลย ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจ ให้คำมื่นและก็บัวตองด้วยนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ